มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อ พอดีรถสตาร์ทไม่ติดอะค่ะ ไปทำงานสายแน่เลยวันเนี้ย
งั้นให้ผมไปส่งไหมครับ
โอเคค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ นี่รถของพี่เหรอคะ สวยมากเลยอะ
อ๋อ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ดูไม่ออกเลยนะคะว่าพี่จะขับรถหรูๆแบบเนี้ย
คุณก็ดูไม่ออกเลยเหมือนกันนะครับว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานเนี่ย
เออว่าแต่พี่รับหนูขึ้นรถแบบเนี้ย พี่ไม่กลัวหนูเป็นมิจฉาชีพเหรอคะ
แล้วคุณล่ะไม่กลัวว่าผมจะเป็นมิจฉาชีพบ้างหรอครับ มาเดี๋ยวผมคาดเบลให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคาดเองดีกว่า ขอบคุณนะคะ
ครับ
หนูชื่อพัดนะคะ วันนี้ขอบคุณที่มากนะคะที่มาส่ง
คุณทำงานที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอ
อ๋อเปล่าครับ บริษัทคุณดูใหญ่โตมากเลยนะครับ คุณครับ พรุ่งนี้ว่างไหมครับ อยากจะขอเลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่งจะได้ไหมครับ
พรุ่งนี้6 โมงเย็นอะมารับหนูตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยเบน เอาน้ำ
อ๋อขอบคุณครับพี่
เอ้ยทำไมวันนี้มึงดูอารมณ์ดีจังวะ มีอะไรเปล่า
ก็นิดนึงอะพี่ คือเมื่อวานผมเอารถลูกค้าไปเทสมาพี่ แล้วเผอิญไปเจอผู้หญิงคนนึงรถเขาเสียอยู่ข้างทาง
อ๋อ
ผมก็เลยอาสาไปส่งน้องเขาให้
อ๋อ
เขาได้คิดว่ารถคันนี้เป็นของผมแน่เลยพี่
สภาพมึงอะดูไม่เหมือนขับรถหรูๆเลย
โอ้ นี่บูลลี่นะเนี่ย
เออนิดนึง มึงก็ไม่ต้องเพ้อเจ้อหรอกตั้งใจทำงานของมึงไปซะ เดี๋ยวกูไปก่อนนะ
ครับผม พี่ ผมขอยืมตังค์สัก2,000ได้ไหมพี่
ใช้ไปประหยัดประหยัดนะเว้ย
ขอบคุณมากครับพี่
เฮ้ยเบนซ์ เบนซ์ มึงเป็นอะไรเนี่ยยิ้มอยู่คนเดียว ตั้งใจทำงานหน่อยดี วันนี้ต้องเอารถส่งคืนลูกค้าแล้วนะ
ผมขออีก2 วันได้ไหมครับ แล้วค่อยไปส่ง
อะไรของมึงเนี่ยซ่อมเสร็จก็ต้องเอาไปคืนลูกค้าสิวะ รีบๆจัดการให้เรียบร้อยเลยนะ กูนัดลูกค้าไว้อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย ทางเราได้เช็คสภาพรถให้หมดแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรแจ้งได้ตลอดเลยนะครับ
ปิ้ว นี่ จะให้ฉันขับรถเองเหรอ?